ครับและจากเรื่องการปรับปรุงหลักสูตรของการศึกษานะครับ เรามาต่อกันที่รายงานพิเศษวันนี้นะครับ ผลการสอบ 7 วิชาสามัญประจำปี 2557 นะครับ ที่จัดสอบโดยสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศนั้นนะครับ พบว่าวิชาภาษาอังกฤษคือวิชาที่นักเรียนทำคะแนนได้0คะแนนครับ นี่ก็ถือว่าเป็นดัชนีวัด ได้ว่าถึงเวลาแล้วที่จำเป็นจะต้องพัฒนาการเรียนภาษาอังกฤษของเด็กไทยโดยเร่งด่วนนะครับ และในช่วงรายงานพิเศษวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเทคนิคการสอนภาษาอังกฤษของโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ซึ่งประสบความสำเร็จถึงขั้นว่าสามารถเพิ่มผลผลิต และผลสัมฤทธิ์ของการเรียนภาษาอังกฤษได้อย่างต่อเนื่องทุกปีครับ เราไปติดตามได้จากรายงานพิเศษจากคุณออนอุมาทินทวีครับ
แม้ว่าโรงเรียนบ้านอ้อกระทิงนะคะจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กและอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองนครปฐมถึง 12 กิโลเมตร แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของน้องๆนะคะ เนื่องจากว่าความทุ่มเทของครูอาจารย์ สื่อการสอนที่ดี หลักสูตรที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงกระบวนการเรียนการสอนที่เข้าใจธรรมชาติการเรียนรู้ของน้องๆ จนทำให้วันนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว
Okay, that's easy.
The hare laughed. Then the hare called to all the animals.
Come, come, come. Come and watch us. We are going to have a race.
All the animals came. The hare and the tortoise stood at the line. The fox said,
1, 2, 3, go!
And the hare went running off.
Lord, Lord.
นิทานกระต่ายกับเต่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ คือส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านอ้อกระทิง อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ซึ่งเต็มไปด้วยความสนุก มีความสุขกับการสนทนาภาษาอังกฤษ และเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ในรูปแบบการแสดงบทบาทสมมุติหรือ Role play ที่คุณครูอรสาเนนตากล้องนำมาปรับใช้กับนักเรียนตั้งแต่ปี 2552 หลังผ่านการอบรมจากประเทศสิงคโปร์ พงศกรวงภักดีหรือน้องบอยเล่าให้ฟังว่าการเรียนลักษณะนี้ช่วยให้กล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น รวมทั้งขณะนี้อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษได้ชัดเจน และรู้คำศัพท์ใหม่ๆมากขึ้นด้วย
การเรียนแบบนี้ที่ผมประทับใจก็คือ ทำให้เราสื่อสารภาษาอังกฤษได้ อ่านออกเสียงได้ มากขึ้น จากที่ผมอ่านไม่ค่อยได้ ตอนนี้ผมอ่านได้แล้ว แต่มีบางคำที่ผมอ่านไม่ได้
ด้านคุณครูอรสาเนนตากล้องเล่าด้วยความภาคภูมิใจว่าธรรมชาติของเด็กจะชอบเพลงนิทานหรือเกมเพื่อให้การเรียนการสอนภาษาอังกฤษสนุกขึ้นและมีความสุขไม่น่าเบื่อจึงจำเป็นต้องมีการร้องเพลงนำเข้าสู่บทเรียนพอถึงช่วงของเนื้อหาก็เป็นการเรียนรู้รูปแบบการแสดงบทบาทสมมุติหรือ Role play
จริงๆแล้วเด็กเนี่ยต้องดูก่อนว่าเด็กชอบอะไร นะคะพอเราศึกษาว่าเด็กเนี่ยชอบเพลงชอบเกมชอบอะไรที่สนุกสนานเราเอาตรงนั้นเรามาจับเด็กนั่นแหละคือข้อจูงใจของเราแล้วจิตวิทยาอย่างหนึ่งก็คือก่อนเด็กจะเรียนเนี่ยควรจะเข้าร้องเพลงภาษาอังกฤษสักเพลงสองเพลงเพื่อให้เกิด alert นะคะให้เกิดสบายใจแล้วก็มีความสุขก็พร้อมที่จะเรียนนี่นะคะอันนี้เป็นจุดเด่นของครูที่นี่ค่ะ
Near the finish line and sang Over the Hair. Come But another group of animals near the finish line sang Over the Turtles.
กว่า 5 ปีมาแล้วที่โรงเรียนแห่งนี้ใช้การเรียนการสอนภาษาอังกฤษบทบาทสมมุติและพบว่าพัฒนาการทางด้านภาษาอังกฤษของเด็กๆดีขึ้นซึ่งจะเห็นได้จากผลการสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษเมื่อปี 2554 มีคะแนนเฉลี่ย27%แต่ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น39%ขณะเดียวกันความสำเร็จที่เด่นชัดอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆทุกคนสนใจและเข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้นสอดรับกับความเห็นของเด็กหญิงทิตินันโชคชัยมาดลนักเรียนชั้นป.5 ที่บอกว่าตอนนี้เก่งขึ้นเพราะครูสอนเข้าใจง่าย
สอนเข้าใจง่ายใช่ไหมคะครูสอนเข้าใจง่าย แล้วมีความสนุกครูสอน แล้วครูก็สอนทุกครั้งว่าทำงานเป็นทีมให้ทำงานเป็นทีม มันเข้าใจง่าย
การเรียนรูปแบบการแสดงบทบาทสมมุติหรือ Role play นับว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่เห็นผลได้อย่างชัดเจนและที่มากไปกว่านั้นคือทำให้นักเรียนหลายคนรักภาษาอังกฤษไม่มองว่าเป็นเรื่องยากอีกต่อไป ไพโรจน์ ฟุ้งเฟื่องถ่ายภาพอนุมาถิ่นทวีสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษารายงาน